เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกพวกเรานะครับเอก
อ่าน
Channel
review วิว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 
วิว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 ครับอ่า
วันนี้มีอะไรครับพี่เอก
วันนี้ครับด้วยความอนุเคราะห์จากร้าน Hoop Station
ครับผม
Thailand นะครับ ส่งมอบรองเท้า
รุ่นพิเศษ
Nike Cosmic Unity
หลายคนอาจจะงงงชื่อนิดนึง
งงไง
ว่าแบบเฮ้ยมันไม่คุ้นชื่อเท่าไหร่
Cosmic คืออะไรเนี่ย
Cosmic คืออะไร
จักรวาล Unity คืออะไรเนี่ย ความเป็นหนึ่ง
หนึ่งเดียว
เพราะนั้น Cosmic Unity หมายถึงการรวม พลังเหมือนแบบ เป็นเป็นเอกภพเดียวกันเป็นอะไรอย่างนั้น
ให้เป็นหนึ่งเดียว อ่าเลยเป็นรองเท้ารุ่นนี้
เขาก็ตั้งประมาณนั้นแหละผมก็ไม่รู้มั่ว
เราพยายามจะบิวบิวให้หน่อยบิวโอเค
ผมอยากจะบิวนิดนึงพร้อมพร้อมพร้อมนิดนึง
อ่าได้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 
อ่ะก่อนที่เราจะมา review นะครับผมขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นเลย
ครับ เออแจ้งของดีเลยดีกว่า
แจ้งของดีเลย
ได้จัดไป
นะครับเพราะว่าซื้อรองเท้ารุ่นนี้เนี่ย
ครับ
ได้ทำบุญด้วย
ยังไง
นี่ครับของขออนุญาตอ่านเพื่อจะได้ไม่ตกหล่นนะครับ
อ่ามันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับผม
อ่ะ Hoop Station ฝากมา โปรโมชั่นเก่าแลกใหม่ นะครับเพียงนำรองเท้ากีฬาของคุณ
โอเค
แบรนด์ใดก็ได้
ครับ
รุ่นใดก็ได้
ครับ
ที่ยังอยู่ในสภาพที่ดี
ยังใช้งานได้
อ่าใช้งานได้นะครับ
ครับ
ไม่ใช่แบบกาวหลุด
อ่า
หักแล้วอะไรอย่างนี้
อ่าหรือเหลือข้างเดียวอย่างเงี้ย
โอ้โหเลยครับ
<laughs> ก็อย่าเอามา
ยาวมากเอาที่มันสมบูรณ์ใช้งานได้
อ่าอย่าเอามา
สกปรกหน่อยเก่าหน่อยไม่เป็นไร
หมายความว่ารองเท้าผ้าใบทุกชนิด
ทุกชนิดทุกชนิดครับเขาบอกงั้นได้หมดนะครับ
โอเค ครับ
เอามาบริจาคที่ Hoop Station นะครับ
ครับ
รับส่วนลด หนึ่งพัน บาทสำหรับการซื้อรองเท้า Nike Cosmic Unity
ว้าว
นะครับอ่า
ว้าว
สีไหนก็ได้
ว้าว
นะครับ ซึ่งตอนนี้จะมีสองสี
ครับ
นะ จะมีสีดำกับสีเทา
ใช่
นะ แต่ว่าโปรโมชั่นนี้จะไม่ ร่วมกับโปรโมชั่นอื่นๆ
โอเค
เช่นส่วนลดนักเรียนหรือสมาชิกอะไรอย่างนี้
ก็ไม่เกี่ยวกัน
นะครับ เพราะว่า หนึ่งพัน ที่เขาลดให้เนี่ยเขาเอาไปทำบุญไง
อ่าโอเค
อ่านะครับ เอ่อ ตรงนี้เขาบอกว่า รองเท้ากีฬา
ครับ
ที่นำไปบริจาคนะครับจะไปบริจาคให้กับมูลนิธิ
ครับ
บ้านนกขมิ้น
อ่า โอเค
นะครับช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาส
นั่นหมายความว่ารองเท้าที่น้องๆจะเอามาแลกเปลี่ยนเนี่ย ต้องสมบูรณ์พอ
อ่ะคือส่งต่อให้น้องๆได้โอกาสได้มีโอกาสได้ใช้
ใช่ มันคือการส่งต่อบุญร่วมกัน
ใช่บริจาคได้สองช่องทาง
เออ ยังไงบ้าง
นะครับที่หน้าร้าน Hoop Station Flagship Store สาขาสยามสแควร์วัน
ครับ ครับ
นะครับหรือ ส่งรองเท้าไปตามเอ่อไปทางไปรษณีย์
ครับ
พร้อมถ่ายรูปรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
กับหลักฐานการส่ง
ใช่
อ่า
เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดที่อยู่ที่จะส่งอะไรทั้งหมด
อ่า เดี๋ยวส่งไว้ ลง ลงไว้ให้
ไว้ในไว้ในเนื้อความข้างล่างในคอมเมนต์อะไรพวกนี้
ได้ครับ
นะครับอ่ะนั่นก็คือโปรโมชั่นดีๆ
ครับ
ซึ่งมีกำหนดเวลา
เริ่มวันไหน
เริ่มวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
ถึง
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
นะครับถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
อ่า ยังพอมีเวลา
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มีเวลาอยู่
นะครับก็ โอกาสดีแล้วได้ส่วนลด หนึ่งพัน ได้ทำบุญด้วย
คือถ้าตอนนี้น้องๆดูอยู่สมมติว่าจะเป็นน้องๆบอกคุณพ่อคุณแม่เลย
ครับ อืม
มันเป็นโอกาสดีที่ได้ทำบุญ
ใช่
และน้องๆจะได้รองเท้าใส่ด้วย
คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน
ดีมาก
ว่ารองเท้าคู่นี้มันน่าใส่ยังไง
แล้วทำไมถึงคุ้มค่า
อ่า CosmicUnity นะครับ
เริ่มแค่กล่องก็ว้าวแล้วอะ
กล่องนะครับเฮียสัมผัส
มันเหมือนรีไซเคิลอะ
ใช่มันคือวัสดุรีไซเคิล
อ่า
รักโลก ใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
วัสดุเหลือใช้
ใช้ทรัพยากรของโลกน้อยลง
ครับ
นะครับเอามาทำกล่องรีไซเคิลนะครับ
ครับ
move to zero
ครับ
ลดให้เป็นศูนย์ลดขยะประมาณนั้นนั่นคือคอนเซ็ปต์นะครับผมเล่าคร่าวๆนะครับนี่ก็เป็นกล่องแบบโอเคเลยอ่ะดูแบบ
อารมณ์ประมาณนั้น ใช่แล้ว ดูดีเลย
เนี่ยมีคำเนี่ยนะครับ move to zero ไปดูไปดูรองเท้าเลย
สวยมาก จัดไป
นะครับ อ่ะคอนเซ็ปต์ move to zero ไม่ไม่ได้ใช้แค่กล่อง
ครับ
นะครับเอามาใช้ในตัวรองเท้าด้วย
ใช่แล้ว
นะครับซึ่ง วัสดุทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับไม่ว่าเป็นตัวรองเท้านะครับ midsole
อืม
ยางพื้น
อืม
หรือแม้แต่เชือก
ครับ
ทั้งหมดนะครับถูกวัสดุแบบรีไซเคิล
ครับ
เอามาผสม
ครับ
นะครับใช้ ในอัตราส่วนประมาณสักยี่สิบ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้ว
นะครับนั่นหมายความว่าจะลดขยะลงไปได้เยอะ
ถูกต้อง
นะครับซึ่งวัสดุที่มาผสมเนี่ย เกิดความสวยงาม
ใช่
เกิดน้ำหนักที่เบาและมีการใช้งานที่ดี
แล้วมีประสิทธิภาพด้วย
ด้วยมันไม่ใช่แบบขยะมาแล้ว
อืม ถูกต้อง
ไม่ดีอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาใส่ใจในรายละเอียดของการดีไซน์รุ่นนี้มากๆเรามาไล่ดูกันไป
ถูกต้อง ถูกต้อง ครับ บ่า
นะครับเริ่มจากตัว body เลย
อืม
นะครับสังเกตเนี่ย ตรงเนี้ย
อืม
จะมีลักษณะเหมือนเป็นเว็บ
เขียนว่าเหมือนลัติจูดลองจิจูดอะ
อ่ากึ่งๆแบบนั้น
นะคล้ายๆอ่าคล้าย
เส้นลุงเส้นแหวง มีการเหมือนแบบทอแบบสานกันไปสานกันมานะครับ
ๆใช่
ซึ่งเอานิ้วถูๆลูบๆดูจะรู้สึกเลยว่าแข็งแรง
ใช้ได้เลย
มากเหนียวเลยนะครับ แล้วก็ให้แบบเอ่อ feeling ของภาพลักษณ์เนี่ยดูมันเหมือนเป็นสามมิติ
มันมี layer ที่ชัดเจนมากอ่ะ
อ่านะครับ แล้วตรงนี้คือทำออกมาด้วยแบบซ้อนอยู่บนผ้าตะข่าย
อีกทีหนึ่ง
ด้านล่าง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการระบายอากาศ
คิดว่าโอเคเลยนะ
ดีเลย
ใช่
ยิ่งถ้าดูไล่ไปที่ลิ้นจะเห็นแบบเจาะรูใหญ่ๆ
อ๋อไล่ไล่ไป
อันนั้นอันนั้นแผลร้อนใน
คนละลิ้นโอเคโอเค
อันนั้นแผลร้อนใน
เออตรงลิ้นนี่เป็นรูเป็นรูชัดเจนเป็นรูชัดเจน
ลิ้นรองเท้า เออ นะครับ ซึ่งบีบดูเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยวัสดุดีเลยนุ่มๆเลย
นุ่มมาก
นะครับ แล้วมีรูใหญ่ๆ
นุ่มมาก
เพราะฉะนั้นแน่นอนเรื่องของการระบายอากาศ
ใช่ อันนี้หายห่วง
นะครับ ผมใส่มาหลายทีแล้วนะครับ
ครับ
ใส่ไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงไม่ไม่อับ
สบาย
ไม่ร้อนเท้านะครับถือว่าระบายอากาศได้ดีทีเดียว
ครับ ครับ
นะครับ และแน่นอนความทน
เออ
นะครับ สไลด์ซ้ายสไลด์ขวาถูกเหยียบ
ก็ยังโอเคอยู่
ยังโอเคอยู่ยังแข็งแรงอยู่นะครับ
ครับ
ถือว่าการเย็บงานเย็บทุกอย่างนะครับ ออกมาดีดีเลยดีหมดเลยนะครับ
เนี้ยบ ครับ
แล้วก็จะมีแบบเอ่อเป็นสีอ่ะออกลุ้งๆอ่ะซ้อนอยู่ข้างในจะดูสังเกตดู
ตรงนี้ใช่ไหม
ข้างในอ่ะ
อยู่ข้างในจำแจมอยู่ข้างใน
คือ ผมผมมองว่าเป็นเหมือน cosmic คือเหมือนแบบเอ่ออวกาศอย่างเงี้ยมันจะมีสีแสงต่างๆนานา
อ๋อเหมือนรังสีนู่นนี่นั่น
ใช่ มันก็เลยทำเป็นสีเป็นธีมขึ้นมา
อ่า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 
ดูจากที่เชือกอ่ะสีจะเป็นเหมือนตอนที่เชือกที่เชือกนะครับเนี่ย
ครับ ครับ ก็จะเห็นชัดเลยว่ามันเป็นสีเยอะมาก
อ่าเชือกมันจะออกแนวแบบกลมๆเป็นแบนๆนิดนึง
ครับ
นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมใส่เนี่ยคือล็อกดี
อืม
ไม่ลื่น
อืม
ผูกแล้วมันจะไม่ลื่นออกนะครับ
ครับ
ค่อนข้างที่จะล็อกดี
ครับ
นะครับ แล้วก็ดึงกระชับได้ค่อนข้างใช้ได้
ครับ
นะครับ ก็ตรงเนี้ยหน้าผ้าลักษณะของตัวรองเท้าด้านบนตรงเนี้ยการล็อกดาวน์อ่ะใส่เข้าไปแล้วอ่ะ
โอเคไหม
ผมว่าโอเคเลยหนึ่งหน้าเท้าผมว่ากว้างใช้ได้
ครับ
กว้างใช้ได้นะครับ ไม่ได้แบบกว้างจนหลวม หรือว่าเรียวจนบีบ
แล้วก็ไม่ได้แคบจนเกินไป
คือใช้ได้ใส่ตรงไซส์ได้เลย
โอเค โอเค
นะครับ หลังเท้าสามารถที่จะปรับได้วัสดุค่อนข้างนุ่มค่อนข้างดีนะครับการร้อยเชือกพอรัดสมบูรณ์แล้วให้ล็อกดาวน์หน้าเท้ากับตัวรองเท้าได้ดี
ครับ ครับ
นะครับ ตรงนี้ถือว่าทำออกมาดีไซน์แบบได้ดีและสวยงามมาก
ครับ
นะครับ มีวัสดุตรงนี้ให้ดูนิดหนึ่งตรงหัวเนี่ยนั่นเขียนว่า Cosmic อีกฝั่งเขียนว่า Nike นะครับ ตรงเนี้ยก็จะเห็นวัสดุที่มีลวดลายลักษณะคล้ายๆแบบการใช้รีไซเคิลมาทำเป็นยาง
ครับ เออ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 
อ่าตรงเนี้ยกลายเป็นแบบมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขา
มันจะแข็งหน่อย
อ่าแต่ตรงเนี้ยทำให้มันมีเป็นสามมิติเป็นปั๊มนูนออกมานะครับ
ครับ ครับ
ก็ทำให้รองเท้าดูมีกิมมิคที่ชัดเจนมากขึ้น
โดดเด่นเลย
เออดีขึ้นเชือกตรงนี้ก็เสริมความแข็งแรงของการร้อยเชือกที่เป็นลักษณะของ
อืม
fly wire
ครับ
นะครับ จุดร้อยเชือกเนี่ยสไตล์ Nike แล้วเป็น fly wire
ครับ
นั่นหมายว่าดึงรั้งแล้วก็จะมีความโอบกระชับที่ดีและยืดหยุ่นนั่นเอง
อืม
นะฮะอ่ะตรงนี้ทำได้ดีมาก
ครับ
ไล่มาบริเวณข้อเท้านะครับ
อ่า
ตรงข้อเท้าเนี่ยบีบดูเลยหนานุ่ม
ชัดมาก
อ่าหนานุ่มและดีไซน์เนี่ยล้วงลงไปเนี่ยมีเป็นหลุมเป็นร่อง นะครับนั่นหมายความว่าเวลาคุณใส่ลงไปแล้ว
อืม
fitting ของส้นเท้ามันจะถูกล็อกด้วยตัวนี้เลยป๊อก
คือตรงเอ็นร้อยหวายมันจะดูแบบปกติ
อ่ามันจะป๊อก
อ่ามันจะเห็นชัดเลย
เข้าเลยเข้าร่องเลยคือ
ไม่ใช่โดนฟาวห้านะ
ไม่ใช่นั้นป๊อกเด้ง
อันนั้นป๊อกเด้ง
ไม่ใช่
โอเค
นะครับนั่นหมายความว่าถึงจะเป็นทรงข้อต่ำนะครับแต่เวลาคุณกระโดดคุณวิ่งน่ะมั่นใจได้เลย
มันยังอยู่
อ่าคือ performance เนี่ยตัวเนี้ยล็อกดาวน์ดีค่อนข้างดีนะครับกระโดดไม่มีเลื่อนไม่มีหลุดแล้วก็เอ็นร้อยหวายก็ไม่บาดด้วยเขาดีไซน์มามีความโค้งโค้งมน
ครับ ครับ อืม ใช่นุ่มมากนุ่มมาก นุ่มมาก
นะครับ สวยอ่ะมีลายเส้นลวดลายสวยหมดเลย
ใช่
นะครับมีกิมมิคเป็นคำว่า Nike อยู่ที่
ตัวจับ
อ่าหูข้างหลังนี้ด้วย
สวม ง่าย
นะครับ มาดูตรง swoosh ก่อน
ๆครับ
โลโก้ Nike swoosh นะครับอย่างที่ผมบอกว่ารองเท้ารุ่นนี้ gimmick story รายละเอียดวัสดุดีมากเยอะมากตรง เอ่อโลโก้ swoosh เนี่ยจะเห็นว่ามันมีความสะท้อนแสงมีความเงา
จะบอกเป็นพลาสติกก็ก็ใช่อ่ะ
นะครับ เป็นเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าเขาทำกึ่งกึ่งเป็นลายหินอ่อน
อ่า นะ
อ่าทำให้มันดูดีอ่ะแต่จริงผมเข้าใจว่ามันเป็นลายลักษณะเหมือนแบบพวกอ่า recycle use อ่ะมันจะเป็นลวดลายประมาณเนี้ย
เป็นสีผสม
อ่าแต่เขาทำความมันความอะไรเข้ามา
ครับ
ทำให้มันมีความรู้สึกกลายเป็นหินอ่อน
ใช่
แล้วพอมันอยู่ตรงนี้มันกลายเป็นแบบโอ้โห
เด่น มันเด่นเลยเนี่ยเนี่ยแสงเงาเนี่ยจะเห็นว่ามันเด่น
คือแบบกลายเป็นแบบเด่นเลยแล้วสวยเลยมีเขียนด้วยคำว่า
ใช่ ใช่
Nike Earth Mission
ครับ
นะครับอยู่ตรงปลายตรงนี้นะครับก็เหมือนแบบรักโลกประมาณนั้นนั่นเอง
ครับ อืม
เขียวๆเนี่ยคือลักษณะจะเป็นสีแบบ random
ครับ
เป็นสีแบบ recycle use นั่นแหละ
ใช่
นะครับซึ่งตรงนี้บีบดูจะนุ่มดี
นุ่มมาก
นุ่มๆเด้งๆนะมีความหนาแน่นพอประมาณนะครับตรงนี้ก็ช่วย
นุ่มมาก ใช่
support ตัวรองเท้าไม่ให้มันยวบ
ครับ
เกินไปแล้วก็ให้ความสบายที่สำคัญคือลวดลายที่เขาใส่เข้ามา
ครับ
มันเป็น ข้างหลังมันเหมือนเหมือนไอพ่น เหมือน
ก็จะบอกเหมือนไอพ่นกับจรวดอ่ะ
มีรู
เออเหมือนเหมือนจรวดไอพ่นท่อไอเสีย
เหมือนแบบ boost energy อะไรอย่างงี้
ประมาณนั้น
นะเป็นกิมมิคเฉยๆแต่ไม่ได้มีผลกับการใช้งานแต่ว่าที่เขาหนาขึ้นมาตรงนี้คือมันเป็นเหมือนเป็นคิวเขา
ใช่ ฮิวครับ
เออคือล็อกตัวส้นเท้านั่นเองตรงนี้คือช่วยส่วนนั้น
ใช่ ถูกต้อง
นะครับแต่ว่าระบบรองรับแรงกระแทกที่ซ่อนอยู่ข้างใน
มันใช้อะไรเอ่ย
เป็น Air Zoom Stroke Strobel
โซโว
นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับดูที่พื้น
อืม ครับ
นะครับเนี่ยตรงใสๆตรงเนี้ย
ชัดเลย
นะครับคือจะเห็นว่ามีการมีหลุมอยู่สองหลุมข้างใน
เห็นชัดมาก
อ่าแต่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ส่วนของ Air Zoom นะ Air Zoom มันเป็นแผ่นชิ้น Air ที่วางตลอดแนวรองเท้าอยู่ข้างในอีกอันหนึ่ง
โอเค
แต่ตรงเนี้ยเขาเจาะรูตรงเนี้ย
ครับ
คือหนึ่งลดน้ำหนัก
อืม
อ่าลดน้ำหนักสองทำให้เวลาวิ่งอ่ะรองเท้ามีการแบบ
ดีดเด้ง
มีการขยับที่ flexible มากขึ้นแทนที่จะแบบแน่นๆแผ่นเดียว
ครับ ยืดหยุ่นสูงอืม
นะครับ แล้วก็ใช้ซูมในการรองรับแรงกระแทกอยู่ด้านในนั่นเอง
ครับผม
นะครับซึ่งพลาสติกตรงนี้เป็นพลาสติกแข็ง
แข็งเลยนะ
อ่าตัวนี้มันก็จะช่วยดามรองเท้าอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่
ซึ่งตรงนี้เวลาผมไปวิ่งไปกระโดดแล้ว สิ่งที่ดีเลยนะ
คือ
คือมันให้ balance ที่ดี
นิ่ง
มันจะไม่แบบปุ๊บยวบ
แล้วสาย
แล้วส่ายพลิกข้อเท้าผิด
โอเค
เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ balance ที่ดีมาก
กระดูกสันหลังดี
กระดูกสันหลังดี
โอเค
นั่นเอง คราวนี้ feeling ของ Air Zoom Strobel นะครับ
ครับ
ผมจะรู้สึกถึงหน้าเท้าก่อนเป็นอันดับแรกเลยเวลาสวมเข้าไป
มันเป็นยังไง
คือนึกสภาพ Air Zoom อ่ะมันจะมีแบบบุ๊บบุ๊บ บุ๊บบุ๊บ
นุ่มดีดนุ่มดีด
อ่าถ้าใครเคยลองใส่นะครับ เค ดี สิบสาม
ครับ
เค ดี อะไรเงี้ย feel มันคล้ายๆกัน
อ่า
ซึ่งผมเข้าใจว่ามันเป็นตัวเดียวกันเลยแหละ
ครับ
นะครับ ตรงเนี้ยให้ feeling ในการวิ่งที่แบบดีมาก อ่า
อืม
ตรงส้น
ครับ
อ่า ไม่รู้สึกเท่าหน้าเท้า
โอเค
ส่วนตัวนะแต่มันก็มีแรงกดเวลาเรากระโดดลงมาเหมือนกัน
โอเค
ก็คือมีแรงยุบตัวแรงสปริงรองรับแรงกระแทกอยู่กัน
รองรับโอเค
แต่ feeling หน้าเท้าจะชัดกว่า
จะเด่นเลย
อาจจะรู้สึกหน้าเท้าชัดกว่า
โอเค ครับ
นะครับ คราวนี้ พื้นนะครับ
อืม
herringbone แบบเต็มแน่นเลย
แบบโคตรโบนอ่ะ
basic เลยนะครับ
อืม
สัมผัสดู นะครับลองขยับ
หนา แข็ง
ผมรู้สึกว่าเป็นวัสดุยางตัวนี้มันเป็น recycle use ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ
ครับ
เขาทำมาค่อนข้างแข็ง
อืม
นะครับ ผมก็เลยเข้าใจว่าแล้วร่องมันลึก ค่อนข้างห่างด้วย ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมเฮีย
คือ
หินมันไม่ติด
เออเนี้ยชัดเจนโอกาสติดยาก
คือแบบชอบเลยติดก็แงะง่าย
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ แล้วก็มีความทนปูนในระดับที่โอเค
น่าจะโอเคเลย
น่าจะโอเคเลย
ลึกด้วย
นะครับ เท่าที่ผมสัมผัสดูได้โอเคเลย การยึดเกาะนะครับ เอ่อ ผมให้เกรดในระดับที่มันใช้ได้
อืม
นะครับ ด้วยความที่มันเป็นเนี่ยลาย herringbone เนี่ยนะครับ ก็ชึบใช้ได้ ตอบสนองซ้ายขวาหน้าหลัง
โอเคเลย
สไตล์คลาสสิก
ครับ
นะครับ เบเบเลยชอบอยู่แล้ว
ครับ
นะ เวลาคุณวิ่งหรือคุณวางเท้าลงไปคุณจะรู้สึกว่ามันแฟลชกับพื้น
อืม อืม
อ่า บางทีรองเท้ามันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่รุ่นนี้นะ
อืม อืม
จะแบบส้นยกนิดนึง หรือข้างหน้าแอร์บวมๆหน่อยๆ
ครับ
รู้สึกดันฝ่าเท้านิดนึง
อ่า อันนี้ลาบเท่ากันหมด
อันนี้จะไม่รู้สึก อันนี้เขาจะเรียกว่า court feel ค่อนข้างชัด
อืม
นะครับ แต่เรายืนอยู่บนแอร์นะ เวลาวิ่งอ่ะมันไม่เจ็บเท้า
ครับ ครับ
แต่มันให้ court feel ที่ชัด นั่นหมายความว่าอะไร คุณสามารถที่จะถีบพื้นวิ่งได้อย่างแบบ feel good
อ่า
อ่า เหมือนระเบิดพลังวิ่ง
เข้าใจแล้ว
ได้อย่างแบบรวดเร็ว
เข้าใจแล้ว
นั่นเอง
ครับ
นะครับ รวมถึงการกระโดดที่พอวางเต็มเท้าคุณจะสามารถส่งแรงในจังหวะต่อไปได้ได้ดี
ดีดต่อได้เลยอืม
อันนี้คือจุดดีของเขาเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นแบบภาพรวมทั้งหมดแล้วล่ะ เท่าที่ผมเล่าให้ฟัง
อ่า
นะครับ ก็ ให้คะแนนชอบ
ถือว่าโอเคเลยใช่ไหม
เออส่วนตัวผมไปลองแล้วถือว่าแบบเออ โหอะไรเนี่ยรายละเอียดแบบ
คือ story มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากมีส่วนร่วมกับโลก
แน่น เออ
เลย
คือผมพูดถึงการดีไซน์อ่ะไม่โลกสวยอ่ะ
ใช่ไหม อ่าอ่า
ผมไม่ได้สนใจเรื่องรีไซเคิลมันสักเท่าไหร่
อ่า
แต่การดีไซน์ของเขาดิ
ลงตัว
พอมันเอาเรื่องหลายๆเรื่องเข้ามานะไม่ว่าจะรีไซเคิลไม่ว่าจะการดีไซน์ไม่ว่าจะเชือกจะ
ก็เลยดูแบบ อ่า
โหอะไรทุกๆอย่าง
หลงรัก
มันกลายว่าแบบสวย
อืม
แล้วใส่ดีด้วย feel good feel good ใส่ดีด้วย
ใช่ ตัวนี้เฮียแอบแอบได้ลองพี่เอกแป๊บหนึ่ง
นะครับ อืม
สิ่งที่เฮียประทับใจที่สุดเลยนะ
ครับ
คือระบบร้อยเชือกตรงนี้ครับ
ครับ
มันเป็นคลาสสิกของเรายุคเราอ่ะ
อืม
หนึ่งคือใส่ง่ายถอดง่าย
ใช่
แล้วมันทำให้การใส่ของคนเท้าบานแบบเฮียเนี่ยไม่มีปัญหา
อืมเอ่อจะมีเล็กน้อยนะครับก็คือในส่วนของกลางเท้า
อ่า
นะตอนผมใส่ใหม่ๆอ่ะมันมีความรู้สึกมันแคบนิดหน่อย
เหมือนมันจะแคบหน่อย
เออแต่พอใส่เล่นจริงๆแล้วกลับไม่รู้สึก
เฮียว่าที่พี่เอกพูดตรงนี้กำลังจะต่อยอดที่เฮียพูดเมื่อกี้คือเพราะตรงนี้มันช่วยเป็นไปได้
อ่ามันไม่มันไม่ได้กดมากหรืออะไรมากใช่ไหม
ไม่บีบ อ่าไม่บีบไม่บีบ
นะครับก็ก็เลยโอเค
ใช่
โอเคเลย
ถือว่าเราชอบทั้งคู่อ่ะ
อ่ะราคาป้าย ห้าพันห้าร้อย บาท
ใช่ครับผม
นะครับรีบใช้โปรโมชั่นที่ผมแจ้ง
คือถ้าใช้โปรเมื่อกี้เอารองเท้าที่ยังไม่
อ่ะเฮียเล่าเรื่องโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งสั้นๆเก่าๆคุณ
อ่าคือถ้าน้องมีรองเท้าผ้าใบ เก่าๆที่ยังใช้งานได้
แบรนด์ไหนก็ได้
หิ้วไปร้าน Hoop Station
อ่ะสภาพดีใช้งานได้
นะครับแล้วเราต้องการซื้อคู่นี้
ส่วนลด หนึ่งพัน บาททันที
หนึ่งพันบาทเท่ากับว่าจาก ห้าพันห้าร้อยจะจ่ายเพียงแค่
ครับ
สี่พันห้าร้อยเท่านั้น
ถูกต้องเลย
โคตรคุ้ม
ถูกต้องเลย
คุ้มมาก
นะครับแล้วถ้าผมจำไม่ผิดของ Hoop Station อ่ะถ้าคุณสั่งออนไลน์
ครับ
นะครับเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเขาส่งฟรี
เอาส่งฟรีอีก
ถูกป่ะ สี่พันห้าร้อย มันเกินเขาส่งฟรีอยู่แล้ว
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาลองที่หน้าร้านก็ได้
สบาย ใช่
นะครับได้หมด
ใช่
เอ่อเรื่องไซส์ผมแนะนำว่าใส่ตรงไซส์นั่นแหละ
ตรงไซส์ไปเลย
Nike คุณเคยใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไซส์นั่นแหละ
โอเค
นะครับ
ครับ
อ่ะก็จบแล้วกับทั้งหมดของ CosmicUnity นะครับ
ถือว่าคุ้มค่ามากตัวนี้
อ่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณอีกทีหนึ่งกับร้าน Hoop Station Thailand นะครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
รายละเอียดของโปรโมชั่นผมลงมาให้แล้วใต้คลิปนะครับไปลองดู
อ่า ลองไปอ่านดู
นะครับแล้วก็ฝากติดตาม เอกอั๋น
review วิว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 
ทุกอัน <laughs> ไม่ต้อง review เดียวนะครับกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับกด subscribe แล้วมาดูโปรโมชั่นดีๆ
ครับผม กับ
กับ
ร้านค้า
จากสปอนเซอร์ดีๆ
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็การสอนบาสอื่นๆดีๆที่จะมีต่อไปขอบคุณมากที่ติดตามครับผม
ของเรา ครับผม ขอบคุณครับ
ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า